สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะ ก็กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาลงลึกเกี่ยวกับการจัดตัวในระบบ Tournament of Power นะครับ มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะสำหรับน้อง ๆ ที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องความสามารถที่อ่านไม่ออกอะไรเงี้ยคือการจัดตำแหน่งเนี่ยมันช่วยได้นะครับ ถึงเราจะแปลความสามารถไม่ได้เนี่ยแต่ว่าการจัดทีมการจัดตำแหน่งเนี่ยมันช่วยให้เราได้แต้มจากการผ่านด่านได้ด้วยนะครับอยู่ที่การจัดตำแหน่งนะมันเป็นปัจจัยสำคัญในโหมดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ เริ่มจากนี่ครับ จริงๆ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยมันใส่ได้ทั้งหมดเพียง 6 ตัวนะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกวางตำแหน่งได้ทั้งหมด 9 ตำแหน่งนะ ตอนแรกที่ผมจัดเนี่ยผมก็วางหน้ากระดานอย่างนี้นะ 6 ตัว เพราะว่า ใส่ไปแต่ว่าผม เพิ่งจะมารู้นะครับว่าการวางตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ ทุกตัวเนี่ยควรมีตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากวาโดสนะครับ โอเค ถึงน้องๆเนี่ยจะอ่านความสามารถไม่ได้นะครับ แต่ดูตรงนี้นะที่ผมติ๊กไว้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปุ่มทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ แล้วก็ตรงสีดำๆเนี่ยเป็นตัวละครวาโดสนะครับ ก็คือมันจะ buff นะครับให้กับเพื่อนที่อยู่ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ข้างหน้าในเลนถัดไปตัวอีกเลนหนึ่งนะครับ เห็นไหม3ตำแหน่งเนี่ย ถ้ามีตัวละครไปวางอยู่ระหว่างที่วาโดสอยู่ข้างหลังสุดเนี่ย มันก็จะได้ buff นั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเกิดทุกคนไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูนะ ใส่วาโดสตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขยับโรเซออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะให้ดูง่ายนะ จากรูปเมื่อกี้นี้เนี่ยตัวละครที่ได้ buff ก็เป็นโกจิต้านะครับเบจิโต้บูแล้วก็โกคู UI ใช่ไหมตามรูปนะครับ เนี่ยใส่แบบนี้ก็คือ 3 ตัวข้างหน้าเราที่เป็นการวางตำแหน่งแบบนี้เนี่ยก็จะได้ buff นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวละครอื่นบ้างนะครับ ว่ายืนตำแหน่งไหนจะดีนะครับ แต่บางตัวมันก็ไม่มีนะครับเนี่ยอย่างโกจิต้าเนี่ยยืนตรงไหนก็ได้นะ ความสามารถ buff damage มันก็จะมาจากเริ่ม turn จบ turn อะไรอย่างนี้ของมันเองนะครับ ถ้าคุณจะไม่ลงลึกความสามารถมันเนี่ยก็แค่ ใส่ตัวละครที่ boost damage แล้วก็จัดตำแหน่งให้มันตรงก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างขวานะครับ UI นะครับ มีความสามารถอะไรบ้างนะ ก็เป็นตัวละครที่โชว์เดี่ยวนะ ไม่ทำการ buff อะไรให้เพื่อนเลยนะครับ โอเค ปล่อย UI ไปนะครับ แต่ว่าเบจิโต้บลูนะครับ เรามาเริ่มมาที่เบจิโต้บลูดีกว่าตัวนี้เนี่ยผมส่องมาแล้วว่ามันมีการ buff นะครับ โดยตัวละครของเบจิโต้บลูเนี่ยมันจะมีการ buff ให้กับตัวละครเพื่อนที่อยู่ด้านหลังมันนะครับ อันไหนนะ อันนี้นะ เห็นนะ คือตัวละครมันอยู่แถวกลางเนี่ยเพื่อนข้างหลัง2ตำแหน่งมันเนี่ยจะได้การ buff นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราออกมาดูเราก็จะเห็นภาพนะครับว่าผมใส่ไว้ข้างหน้าสุดน่ะตัวละครที่จะได้ buff ก็คือโกจิต้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โกคู UI นะครับ เห็นไหมการจัดทีมเนี่ยก็มีความหมายนะครับ ส่วนโกคูครับผมวางไว้ข้างหน้าสุดนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นผู้เล่นฉายเดี่ยวอีกแล้วนะ มันไม่ได้ buff ให้กับใครนะครับ มันมีการ buff damage ของตัวเองให้กับตัวมันเองนะครับ โอเค แล้วก็มาดูอย่างโรเซ่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ โรเซ่เนี่ยถ้าดู จากที่ผมเช็คเนี่ยมันจะเป็น buff ให้กับเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังระหว่างมันนะเห็นไหมคือตัวข้างหน้ามันกับตัวข้างหลังมันอะถ้ามันอยู่ตรงกลางมันจะ buff ให้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเราจะใส่โรเซ่ไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ นี่แบบนี้มันก็จะ buff ให้กับบิจิโต้บลูแล้วก็วาโดสนะครับโอเค แค่นี้เราก็จัดทีมให้มันเขาเรียกถ้าเป็นดกคังลิงก์กันได้ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกการลิงก์ป่ะ ก็จะสมบูรณ์แล้วนะโอเคนี่ก็เป็นหน้าตาทีมของผมนะแต่ว่ามันยังไม่ตายตัวนะครับถึงเราจะจัดทำให้ตัวละครทุกตัวเนี่ย buff ได้เหมือนกันแล้วเนี่ยแต่ว่าเราสามารถพลิกแพลงตำแหน่งได้นะโอเคดูอย่างแบบนี้นะครับ ผมจะจัดผมจะเปลี่ยนโกคูมาอยู่ตรงนี้นะ แบบนี้แก้ทุกคนนะครับก็คือตัวละครของเรานะครับก็จะ buff เหมือนเดิมนะก็คือวาโดสเนี่ยตัวล่างสุดเนี่ยก็จะ buff ให้กับ โกจิต้านะครับบิจิโต้แล้วก็โรเซนะครับส่วนบิจิโต้บูก็จะ buff ให้กับโกจิต้าแล้วก็โรเซส่วนโรเซเนี่ยก็จะ buff ให้กับ UI แล้วก็โงเซนไคนั่นเองนะครับมันพลิกแพลงได้นะครับนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาเรียก buff โบนัสด่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะคือแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีช่องสีฟ้าช่องสีเหลือง buff ให้แก่เพื่อนนะครับในทีมเรานะเราก็สามารถจัดต่อได้นะดูอย่างนี้นี่มันจะ buff ช่องบนสุดนะครับแล้วก็ช่องล่างแล้วก็ช่องล่างนะครับก็คือ3ตัวนะครับซึ่งตัวละครที่ผมจัดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันได้ครบทุกตัวแล้วนะเห็นไหมแต่ถ้าจัดในรูปแบบแรกที่ผมจัดให้ดูเนี่ยมันจะได้ไม่ครบนะครับ UI จะไม่ได้นะผมก็เลยจัดมาในแบบนี้นะครับ นี่คุ้มละเห็นไหมแบบนี้ก็ถือว่า perfect นะครับคือคุ้มเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านนี้แล้วก็ลองพลิกแพลงในตำแหน่งอื่นในอนาคตด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้ในสนามจริงดีกว่านะครับว่ามันจะ work ขนาดไหนและได้แต้มประมาณไหนนะครับ โดยตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงจุด heal นะแต่ว่าเหมือนผมจะยังไม่อยากเข้านะเพราะว่าเลือดตัวละครผมเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับ โอเคแล้วเราจะเลือกใครนะครับมาโดนเราใส่ก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนมันเก่งนะความสามารถตัวละครผมไม่ได้ดูนะครับก็คือยังไงเราก็ต้องฆ่าเขาหมดอยู่แล้วแหละติ๊กๆไปเถอะนะตรงเนี้ยผมไม่ซีเรียส โอเค ขยับมาแล้วครับหนึ่งช่องเราก็ต่อยกันครับตุบตับตุบตับนะ แล้วผมก็ได้ดอง TP ไว้3เลยนะ3ชิ้นเลยคือเอากะเอามาทำคลิปไงให้มันยาวๆนะครับ แล้วก็ปรับกลยุทธ์ไปแต่ละด่านให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้ได้แต้มเท่าไหร่นะโอ้โห530,000นะน่าจะได้เยอะสุดตั้งแต่ผมเล่นมาเลยมั้งเนี่ย530,000นะเพราะว่าผมเพิ่งจัดลิงก์เป็นแล้วก็ตะกี้เราจัดได้คุ้มที่สุดนะครับกับด่านที่ buff มาให้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทางขวาดีกว่านะครับเพราะว่าเลือดตัวละครผมน่าจะเยอะนะครับโอเคเอากดผิดนะ ดูเลือดตรงไหนวะ น่าจะตรงข้างล่างนะครับปุ่มด้านล่างนะครับ switch out นะกดเข้ามา มันกดผิดอีกแล้ว เมื่อกี้นี้กดอะไรกดโอเคแล้วกันโอเคกด switch out นะครับ เข้ามาดูเลือด HP ของตัวละครเรานะเห็นนะตัวละครผมก็ถือว่าเลือดยังเยอะอยู่มั้งเดี๋ยวผมจะ ไปต่อนะครับ โอเคเราจะตะลุยให้ทุกคนได้ดูกันต่อนะครับข้างขวานี่ครับปุ๊บ กดดูดีกว่า โอเคได้ buff 4กระจุกนะครับ4กระจุก <laughs> 4กระจุกซ้ายบนนะครับแสดงว่าเราต้องเลื่อนตำแหน่งตัวละครเราตัวหนึ่งนะเพราะว่าตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่นั่นเองนะ คงจะต้องสลับ โกคูบูเซนไคเข้ามาแล้วก็สลับโรเซเข้ามาตรงกลางนะครับ ถ้าเราสลับแบบนี้โรเซก็จะ buff ให้กับเบจิโต้บลูแล้วก็วาโดสนะครับเหมือนเดิมนะแล้วก็สลับโกคูบูนะครับเข้าไปทางด้านซ้ายมือบนนะครับแล้วก็สลับ UI ขึ้นไประยะ กลางช่องที่3ป่ะวาโดสก็จะ buff ได้3ตัวเหมือนเดิมเห็นไหมโอเคแบบนี้ก็ถือว่าทำได้สวยครับจัดได้สวย โอเคเดี๋ยวเราไปเกมที่2กันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บเจอเป็นแหล่งสาวสวยเลย โอเคก็รอกันสักเล็กน้อยนะตั้งแต่อัพ patch ใหม่มาเนี่ยรู้สึกอะไรการหน้าโหลดหน้าอะไรมันช้าขึ้นเยอะมากนะครับผมเลยไม่ค่อยได้เล่น PVP เท่าไหร่นะสำหรับตอนนี้นะ เมื่อไหร่เขาจะแก้นะ โอเคต่อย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  เรียบร้อยครับได้เท่าไหร่ โอ้รอบนี้ได้ 560,000 เยอะกว่าเมื่อกี้นี้อีกว่ะ สุดยอดแล้วก็ทีมตัวเรายังเลือดไม่ค่อยลดนะครับ ไปต่อเลยครับข้างขวานะโอเคเรากดโดนอะไรวะเนี่ยลั่นอีกแล้ว โอเคครับ เข้ามาทำไม <laughs> กดผิด โอเคเราก็เลือกทางเดินกันต่อนะครับซึ่งทางขวาเนี่ยเป็นหมัด2อันนะผมวอนอยู่แล้วนะผมต้องการนะโอเคแล้วก็ เหมือนจะ buff ได้เหมือนเดิมนะอันนี้โอ้ buff ได้เยอะนะครับ มีการ buff ค่อนข้างเยอะแล้วอันซ้ายล่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะครับโอ้นี่ตรงกับทีมที่ผมจัดเลยนะรูปแบบเมื่อกี้นี้นะแต่ว่าผมเลือกอันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น2หมัดนั่นเองนะน่าจะได้ค่าแต้มเยอะนะครับในการผ่านแต่ละครั้ง โอเคมาเริ่มกันเลยครับตัวละครที่ได้ buff พิเศษก็จะเป็นวาโดสแล้วก็ เบจิโต้บลูของเรานั่นเองนะครับกับสูตรปลอปลานะ <laughs> ถ้าใครเล่นรูบิกก็จะรู้นะว่ามันเป็นรูปปลานะเมื่อกี้นี้ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายลงนั่นเอง โอเคแล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวละครที่เป็น backup เนี่ยเราสามารถสลับได้ทันทีเลยนะถ้าเราอยากเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวละครทีมหลักผมก็ยังมีเลือดเยอะอยู่นะครับก็เลยยังใช้ ตี้เดิมไปก่อนนะครับโอเคเราเลือก กระทืบแชมป้าก่อนนะครับเพราะว่า ผมไม่มีสีแดงในการชนะถ้าสีเหลืองนะผมว่าน่าจะลุมมันก่อนน่าจะดีกว่า อันนี้ความคิดมั่วๆล้วนๆเลยนะทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ถึง 600,000 หรือเปล่านะแต่น่าไม่ได้ถึงนะเพราะว่าผมมีตัว buff โบนัสตัวละครแค่2ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะ โอ้ได้ 540,000นะครับน้อยกว่าเดิมหน่อยก็เพราะว่า ไอ้ภายในด่านนี่เนี่ยมันมีการ buff ให้แค่2อย่างเท่านั้นนะครับโอเคกดผิด เราจะไปดูตัวละครโบนัสนะครับ boost โบนัสนะ ตรงไหนเนี่ยต้องเข้าไปที่เปลี่ยนตัวละครนะครับ โหลดนานจัดๆเลยนะ เอ้ยอันนี้เข้ามา ranking นะผิดกดผิดโอเคงั้นเรามาดู rank เราเลยนะครับว่าเราอยู่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งจบซีซั่นน่าจะได้เพชรด้วยป่ะแล้วก็ได้ป้ายด้วยนะครับสำหรับโหมดนี้นะถือว่าไม่มีการ เอารัดเอาเปรียบกันนะเพราะมันเล่นได้เท่ากันนะครับเวลาทุกคนเท่ากันนะแต่ว่าตัวละครเนี่ย คนรวยกว่าก็ได้เปรียบนะครับ <laughs> โอเคเราอยู่อันดับที่400นะครับ409นะครับ นั่นคือผมเองทุกคนโอเคเรามาดูอันดับ1ดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะ1 2 3โอ้เขาใส่ตัว buff มา5ตัวเลยนะทุกคน5ภาษาเลยนะแล้วก็ได้แต้มมา4ล้านกว่านะ สุดยอดมาก ผมไม่รู้ไงตอนแรกผมคิดว่าจัดตามแท็กน่าจะคุ้มกว่านะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้ เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้นะความแตกต่างนะครับ โอเคแล้วเรามาดู character ครับตัวละครที่ได้ buff boost นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับกดเข้ามาที่เลือกตัวละครครับมันจะอยู่มุมขวาบนสุดเลยนะครับนี่ก็คือหน้าตานะครับโอ้ใส่ตัวละครใหม่เข้ามาอีก3ตัวใช่ไหม มีฮิตไหมอะไรไงใส่มา3ตัวครับ เราก็ใส่มันสุดไปเลยไง6ตัวรวดนะครับเดี๋ยวก็ตามที่1ทันแล้ว โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนะครับที่ทำให้เราได้แต้มเพิ่มขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู จุดแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับโอเคผมจะย่อมานะถ้าใครเลือกตัวผิดนะครับแล้วอยากเปลี่ยนตัวเนี่ยนี่มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับไอ้แท่งสีเหลืองเนี่ยคือสามารถจับทีมใหม่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเฉลี่ยเลือดใช่ไหมน่าจะเฉลี่ยเลือดนะครับกับเพื่อน ก็คือถ้าเราเปลี่ยนตัวไม่ใช่ว่าตัวละครเราเลือดเต็มนะครับมันจะเฉลี่ยกับตัวละครที่เคยใช้ไปแล้วแล้วก็หาเลือดเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามีจุดเปลี่ยนตัวนะครับผมว่า ผมจะดิ่งไปเก็บฮิวแล้วก็ดิ่งตรงไปเปลี่ยนตัวเอาตัวละครโบนัสนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามีจุดฮิวอีก3จุดแล้วก็เป็นบอสใหญ่นะครับผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย